ครับกราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้ก็สีมาเล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่น้อง FC ทุกท่านเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทางไกลก็200 กิโลเมตรก็ส่งได้ครับพี่น้องครับปกติก็จะส่งทั่วประเทศแล้วครับแต่มันไกลกันหนาเกียก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ บ่ว่าหลายอย่าห้างบ่มองขายด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านครับกับราคานี่ครับพี่น้องครับ เอาชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นงัวตัวเมีย3ตัวประกอบด้วย งัวแม่สาวอยู่13 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ สูงกับบ่หลายครับมี20บวกลบ2บวชครบเครื่องด้วยครับพี่น้องครับ ครับมันไกลๆครับที่ว่าไอ้หูมันของน้ำบักจักบาดตัวน้อยๆครับ บ่เป็นหยังครับแขนล่าขาเกิ้งครับพี่น้องครับ ผู้ใดไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์กับพ่อเลี้ยงครับเป็นลูกผสมบามันไทยกลางลูกผสมบามันครับพี่น้อง แล้วก็ มีประกอบด้วยตัวนี้ครับแม่ลูกเมียที่ว่าแม่ตำนี้ขายับตอนออกตัวครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้ยับหนาเกียรติด้วยครับ แปมองไม่เห็นครับพี่น้องครับนะครับ แต่ยางแล้วก็แล้วไหมครับ นี่แม่สูง130บวกลบ2ทับผ่านรอบได้3 เดือนนะครับกับลูกสาวอายุ6 เดือนนี่ครับลูกสาวแดงบด นี่ครับตัวยางมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับ3ตัวนี่ เอาไปแค่20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับงดต่อครับ ผู้ใดว่าแพงกับบอกผ่านครับกับราคานี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงเลยเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวเมืองการออกตัวของเพิ่น ไปไป ไปไปดูไป สดสดบดบ่มีครับออกตัวแล้วก็แล้วนะครับยัง คือยังง้อปกตินี่แหละครับพี่น้องครับบ่ได้ อันนี้เลยครับ มึงอย่าชัดครับ ไปไป นี่ครับ วันนี้มึงแม่ลูกผูคมนี่นะครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นอายุเดือนกว่าแม่สูง135บวกลบ2แม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ แม่กระน้ำลึงดีครับพี่น้องครับได้อ้างอยู่ครับ นี่ครับตัวลูกไส้ เพิ่งออก ในเดือนนี้เนี่ยครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปแค่17,000 บาทเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับขายกันถึกๆให้คิดว่าคิดถึงกันไปเลยครับพี่น้องครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าชุดที่สองนะครับแม่ลูกผู้ครับมันสิบ่ได้สับสนครับพี่น้องครับ มาชุดที่สามครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรก อายุ2 เดือน แม่สูง135บวกครับ แม่โบดครบเครื่อง นี่ครับตัวแม่เพิ่นในชุดที่สาม แม่ได้ยาวหน่อยหนาได้สดครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกเลยครับ นี่ครับยาวๆครับ นี่ครับ มึงชัดๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเมืองลูกสาวเพิ่นนะครับวันนี้ครับ สาวอยู่2 เดือนกะ พ่อมึงอยู่หรอครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นี่ท้ายสดๆครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่3เนี่ยไป20,000 บาทเพียงพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับขายชิ้นหน่อยชิ้นถึงเงินไปเลยครับชิปนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากยกเหมือนหนีไปเลี้ยงนะครับ งวดทั้งหมด7 ตัวครับพี่น้องครับตัวเมีย6ตัวผู้หนึ่ง เอาไปในราคาสุดคุ้มครับเอาไป แค่55,000 บาทนะครับถอยกครับพี่น้องครับ ถ้าแยกกับราคาที่นำเรียนไปนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับฝากเบอร์โทรทีหนึ่ง 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาข้างคอกก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ก็จงโทรมาครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรเราก็บริการจัดส่งทั่วประเทศแล้วครับถ้าอยู่ไกลอยากได้ก็โทรมาพูดคุยกับผมได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับรับรองเอาไปลงรถบ่อายแท้แน่นอนครับพี่น้องครับกับงัวราคานี่ครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับ โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮานำเนี่ยครับพี่น้องครับที่ ขายความจริงใจบ่ได้ขายคอนเทนต์ครับเน้นแบ่งปันเกษตรกรคนรากหญ้าครับพี่น้องครับให้มีกำไรนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ